สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีภาพการสอบวันที่สองของน้องแอ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ที่คุณครูวาสนาท่านอัปเดตให้กับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ให้ดูกันไปรับชมกันเลยนะครับ ในการสอบวันที่สองของน้องแอ้มได้คุณครูอีกท่านนะครับมาคุมสอบอย่างใกล้ชิดแบบสองต่อหนึ่งกันไปเลย แต่ดูจากภาพแล้วน้องแอ้มน่าจะชิวๆสบายมากในการสอบในครั้งนี้นะครับ โดยคุณครูวาสนาท่านได้กล่าวว่า สอบวันที่สองของอีหลาน้อยหลังจากที่เพื่อนๆสอบเสร็จแล้วฮ่าฮ่าฮ่าสู้ๆจ้า และยังมีคำพูดของน้องแอ้มที่พูดไว้กับคุณครูระดับหนูสองวันก็เกินพอ ลูกสาวได้กล่าวไว้ คุมสอบแบบเข้มสองต่อหนึ่งกันไปเลยจ้า แฮชแท็ก คำสัญญาที่ชานุมาน แฮชแท็ก แอม จี เอ็ม เอ็ม แฮชแท็ก ลูกสาวแห่งชาติ และนี่แหละครับ คือภาพความน่ารักของคุณครูทั้งสองท่านที่มาคุมสอบน้องแอ้มแบบคุมเข้มพิเศษ ที่คุณครูวาสนาท่านอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบข่าวการสอบของน้องแอ้มในวันนี้นะครับ และ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มกันต่อไปนะครับ แล้วทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไป โปรดติดตามกันต่อไปว่า น้องแอ้มจะสอบผ่านหรือไม่ สวัสดีครับ